มีคำถามว่าปลูกไม้ยางนาบนคันนาจะต้องห่างเท่าไหร่ วันนี้ผมพามาดูที่ศูนย์ศึกษายางนาอำเภอหันคาชัยนาทว่าเรามีการวิจัยว่าปลูกระยะเท่าไหร่จึงจะเหมาะสม ต้นแรกนี่นะครับประมาณเมตรหนึ่งนะครับต้นแรกห่างกันเมตรหนึ่งต้นที่สองนี่ห่างกันประมาณเมตร20ต้นนี้ห่างกันประมาณครึ่งเมตรนี่ฮะประมาณเกือบเมตรก็คือศอกกว่า ระหว่างต้นนี้ก็ห่างกันครึ่งเมตรระหว่างต้นนี้ห่างกันเมตรหนึ่งเพราะอะไรเราได้ดูเราได้รู้เราได้ศึกษาวิจัย พบว่าต้นนี้ฮะต้นนี้เท่าไหร่ต้นนี้กับต้นนี้ห่างกันประมาณเมตรครึ่งนะครับอันนี้เมตรครึ่งเกือบ2 เมตรอันนี้เมตรครึ่งพบว่ายิ่งถี่ยิ่งแข็งยิ่งสูงยิ่งโตยิ่งเปรายิ่งสวย ยิ่งถี่ยิ่งแข็งยิ่งสูงยิ่งโตยิ่งเปรายิ่งสวย ยิ่งห่างยิ่งกลางยิ่งมีกิ่งยิ่งไม่สวยไม่งามมีแต่กิ่งค่อยตัดทิ้ง ฉะนั้นไม้จะต้องมีเรือนต้นสูงเพื่อแข่งกันไปข้างบนไปหาแดด การกำหนดระยะปลูกเป็นเรื่องสำคัญมาก เรามีระยะการปลูกตั้งแต่2 เมตร3 เมตร5 เมตร7 เมตร1 เมตรครึ่งเมตรศอกคืบวาเรามีหมดแต่สรุปว่าการปลูกรอบคันนาอยู่ที่ดีที่สุดประมาณเมตรครึ่ง ถึง2 เมตรที่อยู่ขนาดนี้เนี่ยเมตรครึ่งฮะเมตรครึ่งอันนี้ก็เมตรครึ่งนะครับท่านเห็นนะฮะว่าเมตรครึ่งท่านดูนะครับว่าตั้งแต่หลังมาไล่มาก็จะเมตรครึ่งอยู่เราเน้นที่เมตรครึ่งส่วนต้นนี้จากไปต้นใหญ่2 เมตรแต่เราสับอีก2ต้นก็จะเหลือเฉลี่ยแล้วแค่ต้นละเมตร นะฮะอันนี้เมตรหนึ่งอันนี้ห่างกันเมตรหนึ่งนะครับอันนั้นก็เมตรหนึ่งนี่คือเทคนิคการทำให้ไม้แข็งให้ไม้สูงให้ไม้เปราจะได้แต่เนื้อไม้ได้แต่เรือนต้น กิ่ง ก้าน ใบอะไรก็จะไม่มากก็จะทำให้ไม้ทรงชะลูดสวยงามมากนี่คือเทคนิคการปลูกไม้ ระยะที่เหมาะสมให้มันแข็งมันสูงมันเปราผม เน้นอีกครั้งว่ายิ่งถี่ยิ่งแข็งยิ่งสูงยิ่งเปรายิ่งสวยยิ่งได้เนื้อไม้ยิ่งห่างกว่า2 เมตรเท่าไหร่ก็จะขี้เหร่ กิ่งจะกลางและไม่สวยงามเตี้ยอ้วนค่อมเท่านั้น อยากได้ไม้เปล่าต้องปลูกให้ถี่ครับ